โลกของเด็กทั่วไปคือบ้านกับโรงเรียน แต่โลกของผมคือโรงพยาบาล แทง
อร่อยนะ กินเลยค่ะ
เวลาทำแบบนี้เข็มมันจะหักป่ะครับ
ไม่หักหรอกลูกมันเป็นเอ็นข้างใน
น้าสวัสดีครับ
หายไวนะครับอาร์ต
ผมป่วยเป็นโรคหัวใจพิการตั้งแต่เกิด
อาปาก
คนเป็นโรคนี้จะเหนื่อยง่าย แต่คนที่เหนื่อยมากกว่าผม น่าจะเป็นแม่มากกว่า ตั้งแต่จำความได้ ผมเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ
เด็กชายศรายุทธ สัมฤทธิ์ ขอเชิญเข้าห้องตรวจสอบค่ะ
แม่ต้องขาดงานบ่อย เพื่อพาผมไปหาหมอ จนหัวหน้าแม่ไม่ค่อยพอใจ
หรือจะลองมองหางานอื่น ที่มันจะพอมีเวลาดูแลลูกมากกว่านี้ได้ไหมล่ะ
หนูเข้าใจค่ะ
และครั้งนี้ เป็นครั้งที่ผมอยู่โรงพยาบาลนานที่สุด แม่ลาออกจากงาน เพื่อมาเฝ้าผม หลังจากที่หมอตรวจพบว่า
เจ็บเห็น
โรคหัวใจพิการของผม
วัน
กลัว ลุกลามจนไปทำให้ลิ้นหัวใจติดเชื้อด้วย
หมูปิ้งสองชุดค่ะ ห้าสิบ
บ้านเราไม่ค่อยมีตังค์
ขอชุดเดียวแล้วกันค่ะ
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมารักษา แต่แม่ไม่ยอมแพ้ ในเมื่อแม่สู้ตาย ผมเองก็สู้ตายเหมือนกัน ครับ
นั่นน่ะสิพี่น้อยบอกแล้ว
ขอบคุณครับ แม่ สู้ เท่าที่ร่างกายของผมจะสู้ไหว
พยาบาล พยาบาล ช่วยด้วยค่ะ เด็กเป็นลม
หมอบอกว่า ผมต้องผ่าตัดหัวใจ ผมคงอยู่ได้อีกไม่เกินสองปี แต่เราก็ยังโชคดี ที่ความช่วยเหลือมาถึงทันเวลา
เออไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเราทำให้ดีที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันที่ ไอ ซี ยู เอาละทุกอย่างเรียบร้อยดีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้หัวใจของผมแข็งแรงแล้ว ของแม่ก็เหมือนกัน
ตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ มูลนิธิโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ และมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ได้ผ่าตัดช่วยเหลือเด็กๆไปแล้ว เจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย แต่ยังมีเด็กอีกเป็นจำนวนมากที่ยังรอการช่วยเหลือ